เปิดให้หน่อยค่ะพี่โต้งอ่ะกดขวามือข้างล่าง
ได้แล้วค่ะ
อะไรตูนพูดอะไร
น่ารักมาก พื้นก็มีลายก็มีลูกค้าพวกนี้คือมันใส่โอ้ยน่ารักเอามานี่ ขอลอง อย่างเงี้ยแบบเนี้ย
ผมชอบความ
ดูเป็นแบบ เด็กอินเตอร์ไหม ลายแบบนี้นะ ดูเป็นเด็กอินเตอร์เลยนะ
สวยมาก
ใส่นะลูกค้าใส่กับเชิ้ตข้างในเป็นสีขาวก็ได้หรือว่าจะเป็นเสื้อยืดข้างในสีขาวก็ได้นะคะฮิตมากนะคะ คือตอนนี้งานไหมพรมที่ร้านลูกค้าขายดีทุก item เลยแล้วก็คือเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
ใส่ไม่หลอนเลยเนี่ยสบายเลย
น่ารัก เห็นไหมน้องแฟชั่นมากๆเลย คือแขวนได้ทุกตัวพี่ใช่ไหมแขวนโชว์ได้ทุกตัวเลย
อืม
ตะมุตะมิ
หอม
แล้วไม่ได้มีแต่ไซส์เล็กนะไซส์ใหญ่ก็มีพวกนี้มันต้องใส่เผื่อเนาะเพราะว่าบางทีเราใส่เสื้อ แขนยาวข้างในเป็นแบบสเวตเตอร์แล้วตัวหนึ่งใส่อย่างเงี้ยอีกตัวหนึ่งทับไปก็ได้เนาะ
สวยมาก งานการ์ตูน
ไม่ได้ขาดนะอันนี้เขาทำเป็นทรงตัดๆนะคะลูกค้า น้องแคมใส่เป็นทรง
นั่นเลย
ขึ้นเลยตัวเล็ก เดี๋ยวนะคะ
นี่การ์ตูนน่ารักมากงานปัก
คือบางตัวใส่เป็นตัวเดี่ยวๆได้เลยอย่างเงี้ยค่ะใส่เป็นตัวเดี่ยวๆได้เลย คือเป็นแขนกุดเป็นกั๊ก
มีไว้นะ ไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลย ไปช่วยน้องมันขึ้น
ถ่ายรูปหน่อย
ลูกค้ากำลังจะขึ้นของแล้วนะต้องไวนิดนึง
ไป
ถ่ายรูปหน่อยปะ ลูกค้ากั๊กน่ารัก ยืนตรงนี้เลยแล้วกันนะ หันหลังเอา เก็บลูกค้า แขวนได้ทุกตัวเลยอ่ะ นี่ทรงตัดๆไม่ได้ขาดนะมันเป็นสไตล์ลูกค้า สไตล์แหว่งแหว่งวิ่งวิ่ง นะคะใครรับกั๊กไหมพรมแจ้งนะคะลูกค้ามีไม่เยอะอีกเหมือนกัน เดี๋ยวเริ่มลมเย็นมานี่หาไม่ได้แล้วนะลูกค้าตุนได้ตุนเด้อ
เหงาไหม
เหงาค่ะ ร้อนเว้ย ร้อนเหม่ง โอ้ยลูกค้านี้ปองโชว์ สอย บอกแค่คำเดียวว่าสอยค่ะ
มาเลยเนี่ย
ถ่ายเลยถ่ายติดพี่ก็ได้ที่ว่า ลูกค้ายิ่งหาว่าใช้รูปเก่าอยู่
ติดทุกวัน
โทรศัพท์
เพื่ออะไรลูกค้าไซส์ใหญ่ก็มี ไซส์เล็กก็มีไซส์ใหญ่ก็มีงานน่ารักมากเลย เอากลับไปเก็บ โง่ ขี้เกลือเต็มหลังเลยโอ้โหโชว์เพื่อ น่ารักมาก
เนี่ยตรงนี้ไม่มีเลยเนี่ย
ใส่แล้วดูเป็นเด็กอินเตอร์เลยเนาะ ว่าไหมลูกค้า
สองลูกสามลูก
น่ารักเนี่ยมันตะมุตะมีก็หมดเลยลูกค้ากันเดี๋ยวพอแขวนขึ้นหุ่นนะน่ารักมาก เนี่ยได้หมดเลยแม่ ได้หมดเลยได้หมดถ้าสดชื่นบางคนก็ชอบเป็นแบบพื้นเนาะบางคนก็ชอบเป็นแบบลาย ใดๆคือเนี่ยทรงแบบนี้หมดเลยพี่อ๋อนี่ข้างหน้าข้างหลังนี่ข้างหน้า ข้างหลังเป็นกระดุม น่ารักมาก แบบนี้ ขาดบุคลากรนะคะลูกค้าตอนนี้กำลังขึ้นของอยู่นะ แม่ต้องรีบแจ้งยอดนะถ้าอยากส่งวันนี้นะ ลูกค้าดูดิ ใหญ่ไหนที่ตัวใหญ่ เออเอา คละไซส์เพราะฉะนั้นนะเอาหุ่นมาให้พี่ดูเลยทุกไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมด ไกลไปไหมอ่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะนี่เห็นไหมทรงปล่อยแบบนี้ก็มีใส่เป็นทรงโอเวอร์กับข้างในเชิ้ตขาวตัวนึงน่ารักมากนะคะ สมมุตินักเรียนนักศึกษาใส่แบบนี้ อีกตัวหนึ่งที่ทับไปเลยน่ารักมันน่ารักมากๆนะคะมันน่ารักมากๆ โอ้ได้หมดเลยอ่ะดูดิลูกค้า นี่สมมุติเขาไหม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเจ้าค่ะเจ้าใส่ของเขาวันหัววางของน้องเขา นะลูกค้านะขึ้นของกันแล้วนะ ใครอยากรับงานไหนเพิ่มเติมแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ แอดมินไล่ตอบอยู่นะพี่นะ รอนิดนึงนะคะ ถ่ายรูปไปแล้วเหรอ ยังไม่ได้เก๊กเลย น่ารักมากแต่ละตัวมันจะมี detail นิดหน่อยๆนะมีนะคะ สาวจะดูยากนิดนึงนะงานกั๊ก ขายง่ายนะคะไม่ค่อยมีคนขายเท่าไหร่ กั๊กเนาะที่แข็งน้องแข็ง นี่คืออะไรอ๋อนี่เย็บติดมาเลยเนี่ยค่ะลูกค้าดูเป็นแบบเหมือนแบบ guideline เนาะสมมุติว่า เนี่ยอย่างเงี้ยมันเย็บติดมาจริงๆเราเอากั๊กแล้วเอาไปใส่เชิ้ตข้างในอย่างเงี้ยสีขาวอย่างเงี้ยน่ารักนะคะอย่างตัวนี้คือเย็บติดมาเลย ใส่กับสีขาวอย่างเงี้ยกับสาวที่เลยเป็นแบบเชิ้ตแขนยาวข้างในอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่แบบ นักศึกษาใส่อย่างเงี้ยน่ารัก ใส่วัยรุ่นนะคะลูกค้า สาวออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักมากๆ พื้นก็มีลายก็มีเอาให้ฟัง โอ้ยน่ารักไปหมดเลย น่ารักไปหมด ลูก แจ่ม บางตัวก็เป็นแบบเอวจำๆนิดนึงเนาะ บางตัวก็เป็นทรงเปิด
แอร์ทีบีอ่ะ
ทีนี้เหมือนญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นชอบทำทรงแบบนี้ ทรงแบบผูกข้างๆคล้ายๆทรง ไม่อ่านแชทเลยเนี่ย คาร์ดิแกนเพชรมีค่ะพี่รีวิว LSH รีวิวไปแล้วเมื่อวานนะคะพี่สเวตเตอร์ไหมพรมคอกลมมีอีกค่ะสเวตเตอร์ไหมพรมคอกลมมีอีกงานซื้อ2ลดอีก300นะคะลูกค้าสามารถงานจับคู่ได้นะ คาร์ดิแกนแบบหนามีนะคะที่เพิ่งเปิดรีวิวไปนะคะลูกค้างานสวยมากลูกค้าส่งรีวิวให้สวยมากเลย แต่ยังทำรูปเขาเรียกรูปลายน้ำไม่ทัน ลูกค้าส่งรีวิวหลังบ้านเยอะมาก ป้ายแอปเปิลลูกค้าไหมพรมทุกตัวที่เปิดมาเล่นได้หมดเลย เล่นได้หมดเลยจริง แล้วจะตู้จะมาอีกทีคือเดือนหน้าไปเลยนะคะยาว ตู้จะมาอีกทีเดือนหน้าเลยนะคะ เก็บงานไหนให้รีบเก็บเพราะหลายรายการอ่ะคือหมดไปแล้ว หลายรายการคือหมดไปแล้วค่ะพี่ LSS ใกล้หมดแล้วนะคะ
นู่นจันวางนู่นนู่น
LSS ใกล้หมดแล้วนะไหมพรมแขนสั้นน่ารักมาก พอมาถ่ายรูปเมื่อวานคือน่ารักมากๆเลย ใส่คู่กับกางเกงลิซ่า
ลูกเล็ก
นี่เอาเด้อ
ไปเลยจันวางลูก
นี่เห็นไหมอันนี้ทรงแบบทรงโอเวอร์บอยๆบางคนใส่ตัวนี้ตัวเดียวกับเกาะอกข้างในแล้วใส่ขาสั้นกับรองเท้าผ้าใบสีขาว
เหลือลูกเดียวมั้ง
มันน่ารักแม่ เด็กแบบเด็กบอดนะใส่แบบเนี้ย
ตุยแล้ว
ไหน
ตุยแล้ว
แถม อันนี้สีอย่างนี้ค่ะญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ลูกค้าต้องไปแบบอบเนาะเรารีดเนาะถึงจะเห็นทรงเพราะว่าบางทีใส่อ่ะมันจะแบบอย่างเงี้ยมันจะจำๆนิดนึงทรงมันจะจำๆนิดนึงใส่กับสีขาวอะลด ป้ายห้อยป้ายโหดมา ป้ายห้อยป้ายโหดมา ไม่แขวนแล้วกันดูยากสีขาวเนาะ งานแอปเปิลลูกค้าทำดีมากตู้มาอีกทีเดือนหน้าเลยนะพี่รอนานมากจริงๆ เพราะว่าเราสั่ง โรงงานทำอย่างดีนะพี่นะ เราสั่งโรงงานทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นอะนานต้องให้เขาคัดผ้าให้นะคะ เปลี่ยนกันลูก อันนี้คือแบบบอกโรงงานเลยของานสวย คือนั่นคิวนานมาก
มองเรียกจะมีมองเรียก
อะไรอ่ะเพิ่งจะใส่
มันสวยหมด
เอาไปขายก่อนรวยก่อนลูกค้า
แม่ ลูกค้าเดี๋ยวลมหนาวอีกทีของไม่มีเด้อ มั่นใจได้เลยนะคะงานอื่นที่ยังไม่รีวิวสวยแน่นอน เหลืออีกหลายงานเนี่ยพี่หนูยังเปิดไปถึงครึ่งเลยหลายรายการหมดไปแล้วนะคะ ตู้ลงประมาณ10 วันหลายรายการหมดไปแล้วนะ ต้องรีบเอานะคะ บอกเลยว่าดี จริงชิง น้องน่ารักมาก อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือผ้าใหม่ ป้ายแอปเปิลนะใครลองพี่ไม่ต้องแบบไม่ต้องห่วงเลยผ้าใหม่จริง ผ้าใหม่ ตัวไหนที่มีสกรีนก็สกรีนแน่น
ป้ายเข้ามาใหม่แต่มาแรงนะลูกค้าป้ายนี้
โอ้ยแรงมาก พี่หนูขึ้นเหมาทุกวันเลยนะ เจ็บคอ ออกกันอุ้ย ไหนออก
ขอ เอาแล้วตัวนั้นเฮ้ยลุงตู่ก็
เอาไปไหนอะคุณ
เหมือนมากเลย
อะไร
เหมือนลุงตู่
ลุงตู่เหรอเฮ้ย
เออเหมือนมากเลย นะ
ดูไกลๆดิไม่ใช่
อ๋อลุงตู่ติดลบ10 นาที
อ้าว
<laughs>
โดนเลย ลุงป้อม โอ้โหสีจับแจ่มว้าวมากเลยค่ะ นี่คือเสน่ห์ของแอปเปิลค่ะ ลูกค้านะคะมารับที่หน้าร้านได้นะคะใครอยากเลือกกระสอบเองด้วยตัวเองมาเลือกได้เลยเนาะ อยากจะแบบ อารมณ์เหมือนกระสอบจุ่มอะอยากจุ่มไหนก็จุ่มไปเลยจ้ะ ให้จุ่ม จะเอากี่จุ่มก็มา จุ่มมาเลยจ้า รายการ200วันนี้อยู่ที่หน้า โปรไฟล์นะคะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะใครหาไม่เจอสอบถามได้นะคะรายการลง200โพสต์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีรายการแจ้งให้แล้วเนาะ
เป็นสองลาว
เป็นของเราพอก่อนเด้อแน่นเวอร์ เนี่ยลูกค้างานน่ารักมากๆเลย
อืมก็แบบ
อุ้ยนึกว่าเหมือนกันคนละลาย โห น่ารักมากเลยอ่ะ
เอาไว้
สวยค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ได้ค่ะ งานมันตะมุตามีอ่ะกักไหมพรมนะคะมีทั้งแบบสวมกับขาหน้าอุ้ยหวานเจี๊ยบ
อันนี้เป็นถักปะ
ตัวนี้คล้ายๆงานญี่ปุ่นเลยอ่ะ ญี่ปุ่นชอบทำแบบอย่างนี้ลูกค้า แต่นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะอุ้ยดูดิดูดิมันน่ารัก น้องโอ๋น้องโอ๋เธอดูอยู่ไหมเธอต้องชอบแน่ตัวนี้น้องม่วงค่ะ อุ้ยน้องม่วงแบบลาเวนเดอร์อ่ะ แล้วก็เป็นผูกข้างๆเขาหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ลืมไป
ดูลูกค้า ไม่เอาเหรอ อยากโชว์แต่ไม่ได้ นะลูกค้าเอาตัวสุดท้ายจ้า ตัวสุดท้ายเป็นมีกิมมิคที่ข้างๆอ้าว
ตรงนี้แล้วเหรอ ตรงนี้ยังนี่
โอ้ลูกค้าอย่างเงี้ย ยังของพี่ต้น อันนั้นเหมือนญี่ปุ่นเลย อันนี้เป็นแบบกระดุม3 เม็ดนะ แล้วก็เป็นลอนเปียสีม่วงลาเวนเดอร์เหมือนกัน
ใช่
ขี้เกียจติดกระดุมนะแม่ไปไวหน่อยนะเหลืออีก2ลูกที่ต้องเปิดเดี๋ยวไม่ทัน วันศุกร์รถติดเวอร์
เอาลูกเล็กมาจ่ายสองลูกอ่ะ
กำลังขึ้นของแล้วนะคะสำหรับล็อตสุดท้ายใครยังไม่โอนแม่ต้องแจ้งยอดนะ SV ค่ะรหัส SV ค่ะทำไมพี่โต้งน่ารักออก รหัส SV ค่ะให้ดูกัก เข้าสิมีทั้งแบบ หวานๆนะคะลูกค้า
มองไปรีโมท
ต้องถอนให้น้อง2อันเลยมา นี่ลูกค้าดู เพลง เดี๋ยวเปิดงานหน้าหนาวอีกตัวหนึ่งค่ะพี่เป็นเราจะมีแจ้งอยู่ นะคะเราปกติเราจะมีแจ้งล่วงหน้านะพี่นะ เนี่ยนี่คือกั๊กไหมพรมก่อนนะดูดิป้ายแอปเปิลพี่ดูสีนางสิ เดี๋ยวมีเปิดเสื้อหนาวแล้วก็เสื้อแฟชั่นนะคะลูกค้าป้ายอินซีจะปรับราคาลงแล้วปรับโปรโมชั่นให้อีกนะคะใครรอเสื้อแฟชั่นแม่บ้านเดี๋ยวรอเป็นลูกสุดท้ายเนาะเดี๋ยวหนูจะเปิดต่ออันนี้บิ๊กป้อม โดนแบน น่ารักมากลูกค้าใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะตัวนี้ 4,300 สำหรับลูกรีวิวกระสอบใหม่ 4,500 นะคะขอบคุณมากเลยค่ะน่ารักสุดๆ